สี่เหตุผลทำไมโปรไบโอนิกถึงคุ้มค่าคุ้มราคา สมัยก่อนมาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเยอะมากนะคะ จนถึงเป็นริดสีดวง หนึ่งในตัวช่วยมากๆเลยก็คือตัวโปรไบโอนิกนี่แหละค่ะ ประกอบไปด้วยจุลินทรีย์ดีสี่สายพันธุ์หลักสำคัญตรงนี้ค่ะ อยากขีดเส้นใต้เลยค่ะนำส่งจุลินทรีย์แบบมีชีวิตด้วยเทคโนโลยี microencapsulate นะคะเทคโนโลยีลิขสิทธิ์เฉพาะทำให้จุลินทรีย์ยังมีชีวิตรอดปลอดภัยจนถึงลำไส้ มีงานวิจัยรับรองค่ะ มั่นใจได้ว่าปลอดภัยมีประสิทธิภาพ อยู่ใน พี ดี อาร์ นะคะ เป็นแหล่งอ้างอิงทางการแพทย์ของอเมริกา และที่สำคัญราคาคุ้มค่าเงินมากเลย ทานง่ายนะคะ ฉีกซอง แล้วก็เทใส่ปากรสชาติอร่อย มันจะเบอร์รี่เบอร์รี่หน่อย อร่อยแล้วยังดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ช่วยเรื่องการขับถ่ายดีขึ้น ท้องอืดท้องเฟ้อ หรือแม้กระทั่งท้องเสียนะ ถ้าใครท้องเสียมาแนะนำทานสูตรตัวนี้สองซอง ช่วยได้จริงๆ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วย แล้วมันก็ช่วยเรื่องสมองด้วย เพราะว่า happy hormone สร้างจากลำไส้ ถ้าสนใจโปรไบโอนิกจุลินทรีย์ดีนะคะ สนใจและทักมาคุยกันได้ หรือกดลิงก์ที่ bio ด้านบนได้นะคะ